สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ วันนี้ก็คือวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เทคอนกรีตนะครับ บนชั้นดาดฟ้านะชั้นดาดฟ้านะครับอันนู้นเนี่ยที่เห็นอยู่นู้นน่ะ ชั้น 2 นะครับไอ้ที่นั่งอยู่นี้คือชั้นดาดฟ้า ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ แต่ว่าก่อนจะเข้าเนื้อหาเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออธิบาย เนื้อหาของเราก่อนนะครับว่าคอนเทนต์ของช่องเราเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคอนเทนต์ช่องเราก็เกี่ยวกับเรื่อง การสร้างบ้าน การก่อสร้างบ้าน การต่อเติมบ้าน การรีโนเวทบ้าน การตกแต่งบ้านนะภายในนะครับและภายนอกนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่เรามีกำหนดการที่จะเทคอนกรีตนะที่ เขาเรียกชั้นดาดฟ้าห้องโถงสูงนะระดับที่เรายืนอยู่เนี่ยอยู่ประมาณ 7.5 เมตร จากพื้นถนน นะแต่ว่าสูงจากตัวพื้นชั้น 1 เองเนี่ย พื้นชั้น 1 นู้นนะครับประมาณ 6 เมตร จากนี้ก็ 6.5 เมตรนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้ วันนี้ก็จะพามาดูเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็จะพามาดูเทคนิควิธีการ นะครับ แล้วก็ข้อ สังเกตนะข้อควรระวังในการทำงานณจุดนี้ นะครับ เดี๋ยวขออธิบายก่อนนะครับ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่มีความหนาประมาณ 15 เซนนะตามแบบนะแต่ว่าตรงนี้เป็นร่องน้ำฝน นะครับ ก็คือว่าพอเทเสร็จเนี่ยมันจะต้อง ปรับพื้นและเอียงให้มาอยู่ตรงนี้ให้หมดนะครับแล้วก็ไปลงตามที่เราวางสลิปไว้นะวางช่องวางท่อไว้นั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะพามาดูว่าตรวจสอบอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกที่ไล่ตรวจสอบไปแล้วก็คือเรื่องของการทำระดับเนาะระดับเห็นเหลืองๆไหมครับ เหลืองๆนี่คือระดับที่จะเทพื้น เนี่ย15 เซนเนี่ยซึ่งพูดง่ายๆว่าก็คือเท่าระดับนี้แหละ เท่าระดับนี้เลย นะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะมองไม่เห็นนะมันกะไม่ได้ก็เลยต้องทำเอาเอ็นขึงระดับ นะจากตรงนู้นนะครับ ตรงใต้ท้องคานตรงนู้นนะครับแล้วก็ต้องพยายามจุดเช็คว่าให้เป็นไปตามแบบมากที่สุดนะครับอย่างเช่นระยะ layer นะระหว่างอันบนกับอันล่างนี่นะครับก็โดยทั่วไปเขาจะเอาเหล็ก เชื่อมแล้วก็ถ่างนี้นะครับแต่ว่ามันก็มีบางจุดที่อาจจะทำไม่ได้นะครับก็ให้เอาลูกปูนเนี่ยไล่หนุนให้มันได้ตามแบบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ทีนี้ผมมาทำอะไรตรงนี้นะครับก็จะมาดูว่า ทั้งหมดเนี่ยเราคำนวณไว้ 16 คิว นะครับ 16 คิว ผมก็หมายตาไว้ว่าไอ้เหลืองๆนะครับเนี่ยแนวเนี้ย ถ้าคันนี้ 12 คิวนะจบ นะครับจบประมาณที่ตรงเนี้ย นะครับที่ระดับที่เหลืองๆเห็นไหมครับ แนวเนี้ยก็ ตรงนี้ยังต้องการอีก 3 คิว ครับซึ่งเรามีอยู่ 4 คิว ก็จะถือว่าโอเคไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร นะครับก็ได้นะแต่ว่าเผื่อมันหายนะ หายเมื่อกี้ถามรถของ CPAC เนี่ยก็หายไปประมาณ เท่ากับ 1 รถเข็นปูน นะครับแต่ต่อ 1 เที่ยวเนี่ยมันจะติดอยู่ข้างในเวลาเขาล้างฉีดน้ำแล้วล้างออกมาเนี่ย มันจะมีปริมาณประมาณเท่านั้น นะครับก็เลยต้องเผื่อนิดหน่อยนะครับ ทีนี้ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยมันก็น่าจะถึงตรงนี้ที่ผมหมายตาไว้พอดีนะจุดเหลืองๆเนี่ยถ้าถึงตรงนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะก็การคำนวณก็ น่าจะถูกต้องไม่ต้องเพิ่มนะครับ รถนี่ไม่ลดนะครับเพราะรถนี่มัน ต่ำกว่า 4 คิวของ CPAC เนี่ยคิดเงินเพิ่มค่าขนส่ง นะครับเป็นของบางยี่ห้อก็ 3 คิวเป็น minimum order นะครับ ทีนี้ก็อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับตรงนี้เป็นแบบลอยนะครับคือ 2 ระดับเนี่ยไม่เท่ากัน อันนี้ระดับใต้ท้องเหล็กนะอันนี้จะสูงขึ้นมานะครับมาถึงระดับประมาณตรงนี้เลย นะครับซึ่งพอออกมาปุ๊บมันก็เป็น 2 step นะทันทีแต่ว่ามันต้องรอให้มันอันนี้ แห้งนิดนึงก่อนนะครับหรือว่าเซตตัวนิดนึงแล้วก็ถึงมาเติมอันนี้แต่จริงๆก็เติมได้เพราะความหนืดมันสูงนะมันก็ไม่ไหลแล้วมันจะเป็น step อยู่อย่างนั้นแหละนะครับก็ทำ step ไว้ประมาณ 10 เซน นะครับเพื่อจุดประสงค์อะไรเนาะก็คือว่าตรงนี้มันเป็นดาดฟ้านะก็เป็นเหมือน ขอบกันน้ำนะไม่ให้มันเข้าไปนะสูงจากพื้นเนี่ย15 เซน นะขอบกันน้ำนะมีฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็มีฝั่งนี้เหมือนกันนะฝั่งนี้ ตรงนี้เป็นรางน้ำฝนนะครับเดี๋ยวเขาจะต้องปาดให้มันได้ตามนั้นอ่ะเดี๋ยวผมก็จะขอดูตามนี้นะครับ นั่ง กะอยู่ก่อน นะครับอยู่ข้างบนนี่แหละ ที่หมายผมก็คือตรงนี้ผมคำนวณแล้วถ้าถึงตรงนี้ เนี่ยก็ ต้องการอีก3คิวนะส่วนที่เหลือนี้3คิวถ้าจะเผื่อไว้3คิวครึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้างั้นก็เดี๋ยวดูนะเพราะตรงนู้นยังไม่เต็ม ตรงนู้นยังไม่เต็ม นี่เป็นคิวที่4 3 12นะ12คิว ถ้าจบคันที่3นี่ก็12คิวนะครับ อ่ะเดี๋ยว คลิปนี้เดี๋ยวปล่อยดูไปยาวๆนะวิธีการเทของเรานะครับก็คือเราก็เทไล่ขอบคานก่อน ไล่ขอบคานทั้งหมดเลย4ด้านนะครับให้มันอยู่ประมาณ นี้นะครับประมาณนี้เสร็จแล้วก็ไล่ค่อยๆเฉลี่ยน้ำหนักมาเรื่อยๆนะครับ ที่ผิวและคานไปพร้อมกันครับ กะให้มาสิ้นสุดที่ฝั่งนี้นะครับสิ้นสุดที่ฝั่งนี้ นะครับ ทีนี้ก็ เดี๋ยวผมดูอีกสักนิดหนึ่งก็จะตัดสินใจแล้วว่า พอไหมนะครับ เท่าที่ดูตรงนี้ก็เดี๋ยวจะไปถามอีกทีว่าเหลือเท่าไหร่ โอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราจบกันเท่านี้ก่อนนะครับ